เอายิงเลยยิงอัดเลย ระเบิด คุณเองยิงเลยคุณ ปาระเบิดไง มันมีสองตัว ไปดักดูอีกทางให้ วิ่งตัวอยู่บนบ้าน คุณเองยิง โอ้โหโคตรอึด โอเค มียาไหมเขาไม่มียาเขาขอดูยาหน่อย ไหนมียาไหม ขอยาหน่อยเฮ้ยกระเป๋าเต็ม ขอหน่อยขอหน่อย เกือบตายอ่ะเมื่อกี้มันยิงซ้ำอ่ะ แต่ ไปแล้ว เดี๋ยวตรวจของดูดิ เดี๋ยวเขาขอดูให้นะเดี๋ยวเขาดูให้เอ้ยเดี๋ยวดิเอาอีกแล้วมันต้อง นี่เสียฝีเท้าเหมือนอีกคนนึงไหม ไม่มีนะ หมวกเป่าเป่าเอา กระเป๋าสามเออ ไอ้ไม่เอาเหรียญเหรอ เขามี200โอเค แต่อันนี้เขาไม่มีกระสุน อันนี้เขาไม่กระสุนอันนี้เขาเฉยใช้ไปแล้ว มาไหนดูดิ หนึ่งคิวเองอ่ะ นี่ฆ่าได้กี่ตัวแล้ว หนึ่งเหมือนกันใช่ไหม เขาก็เหมือนกัน ไอ้แบบลอยได้ไม่ใช่ ดาวรุ่งลอยได้ยังไม่ไปเลยอ่ะเอง เฮ้ยคนมีสองตัวเอาเลยไหม เขาไปดูข้างบน ไม่มีสไนใส่กัน แต่เขาจัดการมึง มันเก็บของมันเก็บของ มันมีสองตัว ปาระเบิดปาระเบิด มันอยู่ ตรงนี้สองตัวเลย ช่วยด้วย ได้ไงอยู่บนภูเขาอะ มาดิ เอ็งมันมีตัวอยู่ ว้าวอีกนิดโอ้ย มาช่วยเขาด้วย ทำไม่ได้แล้วอะมันดัก หัวก็พัง หัวโผล่ โอ้ มันดักอะมันมีสองตัว บวก10เอ็งบวกเท่าไหร่ของเราบวก10อ๋อเขาบวก10เอง อยู่อันดับที่14ด้วย เอาไปต่อ มา เขาจะสุ่มของอันนี้ว่าเขาจะได้อะไรเดี๋ยวเก็บก่อน โอเคเก็บ นี่เขาจะสุ่มกล่องนี้เขาจะได้ลูกสั้น แล้วก็เลือกหมวก หรือว่าอาหารแมว แล้วก็อันนี้บัตร ได้ชุด อีกแล้ว ชุดกางเกงเนี่ยที่เขาใส่อะเขาได้อีกแล้วเองเลยได้ไหมของเขา จุกูจุกู ไปเล่นเลย แล้วรับบัตร แล้วก็ดูที่สุ่มอันนี้แป๊บนึงนะ อะไร อะไร นี่เขาก็เปลี่ยนสกินปืนเหมือนกัน เดี๋ยวดูดิเขาใส่ครบยัง วันนี้ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเขากดดาวน์โหลดก่อน พอเขาเลย ต้อง
It was a nightmare to be stuck on the island.
ที่นั่น
But also a good dream too, kinda.
เฮ้ย
You know,
เจ้ากูปัดลัง ไฟ
with her.
กูปัดลังไฟ คุณบังไฟเดือนหกแต่แบบนี้ไม่ใช่ของเล่น พะโอพะโอ พะโอ กินบังไฟเดือนหกหาเรื่องอ้อยไฟย่างยำโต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 ยำใหญ่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ด่านนี้อีกแล้วเหรอโคตรเบื่อเลย ไม่ชอบด่านนี้ไหมเขาไม่ชอบเลย เอาเขตทหารละกัน โอเค เขตทหารใช่ไหม โอเค เอ๊ะ เขาได้ยินเสียงเหมือน นะ
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
เขาได้ยิ นเสียงเหมือน เอ็ งน้ำ
I promise.
เอ็งเอาอะไรติดหรือเปล่าเนี้ยเอ็งเอาอะไรติดเอ็งเอาลำโพงติดอะไรหรือเปล่าเขาได้ยินไม่ชัดอะ ตรงนี้ไง นี่ไงขีดทหารเออนี่ไงนี่ไงเขาได้ยินชัดแล้ว ยังที่มันติดอะโลเองมันติดอะไรไม่รู้อะเสียงเหมือนน้ำเลยเอง เอออย่างนี้แหละ มันจมน้ำอ่ะ ก็เสร็จโจรนะครับ ไม่เหรียญ500โคตรไวเอาไปชุบ ไม่ได้ VSS เอง เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเลือดลด โอเคได้ มา กระสุนทุกคน เหลือ700โอเค ไม่ มันจะยิงเขาอ่ะ ให้มันโดนพิษ นี่เข้ามาแล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวขออันนี้แป๊บนึงขาอยู่ตรงนั้น นั่นหนึ่งมาแล้วครับแม่ ข้างหลังเขาโดนเขาขอ ไว้เดี๋ยวเขาชุบเดี๋ยวเขาชุบ ไปเลยเหลือ400ไปเก็บ ไหนวะไปตรงไหนวะ ฮะ โก ทำไมไวจัง อ่ะ อันนี้ไงยา เนาะ หนึ่ง เองล่ะ เหมือนกันเลย มกรากุมภามีนาเมษา พฤษภา เออ ขึ้นเลยเว้ย อุ๊ย ไม่ลดเลย เดี๋ยวเขาไปยิงคุณเลย เกือบชนตำกระเพงนะครับ จะส่งตัวเหรอ มาเองไปกัน ก้อยเบียดขโมยโวยเบียดตาเฟียวโอฟ้า แป๊ะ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  คุณลมตีตีมัว เขาขอร้านตัวต่อไป วิอะไรวะเอ็งเห็นอะไร เอ็งเห็นอะไรเมื่อกี้ เขาเห็นอะไรบางอย่างเหมือนรูปคนอะแต่เขากลับไปดูแล้วมันเป็นหนังยาง อุ๊ยทุกคนขับรถชนเลยไหม
อย่าลืมสระผมนะครับ
ครับ
ผมเหนียว
ครับแม่ แตก
Double kill.
เขาไป มันมากี่ตัว จะไปยังไงอ่ะเขาจะไปยังไง เออเจ็บ มันมา อุ้ยมันเป็นพุ่มหญ้า ลุงก็โดนลุงเหมือนกัน ข้างหลังเหรอ โอ้โห มันยิงโคตรไว